จะทำสมูทตี้จ้า สวัสดีจ้า มาอีกแล้วจ้า มาอีกแล้ว วันนี้ก็ได้สาวรสลูกเบ้อเร่อเลยจ้ะนี่ สาวรสนะคะปัสเซียนะจ๊ะ ลูกบักใหญ่ ซื้อมาจากตลาดนัด นี่ ก็จะเฮ็ดสมูทตี้ ให้คุณสามีเพิ่นนะจ๊ะ หน่วยนี้ก็หน่วยน้อยหน่อยนะจ๊ะ คละเคล้ากันไป ลูกเล็กลูกใหญ่คละเคล้ากันไป แล้วก็ได้หัวหอมเนาะ หัวหอมใหญ่ หัวหอมใหญ่ เสียไว้ที่นี่นะจ๊ะ ใส่ตะกร้าไว้ ฟักเขียวก็สิมาไว้แกง อันนี้ก็มันหวานมันญี่ปุ่น อันนี้ก็คุณสามีเพิ่นก็สิเอาไว้เฮ็ดหยังของเพิ่นกินนะจ๊ะ ซื้อมาให้ประมาณโลหนึ่ง โลกว่าๆจ้ะ มันหวาน โล 25 บาท แล้วก็มีไอ้นี่นำ อิหยังเนาะ บีทรูท หัวบีทรูทเพื่อนๆ หัวบักใหญ่เลยนะ หัวบีทรูท เอ้ย หัวมันเด้ หัวบีทรูทเด้อจ้ะ ซื้อมา โอ้ นี่หัวบักใหญ่เลย หัวบักเอก สิไว้นี่ล่ะ เพิ่นจะสิไว้เฮ็ดแนวกินเพิ่น ได้ส้มผักมาพร้อม ส้มผักแซ่บๆ อันนี้ก็ สิปอก อันนี้เนาะจ้ะ ปอก เสาวรส เอาไปปั่น เฮ็ดเป็นน้ำปั่นให้เพิ่นเนาะจ้ะ หอมๆจ้ะ หอมๆ เบิ่งลูกน้อยๆก็เต็ม ลูกน้อยๆก็เต็มเอี๊ยะเลยนี่ นี่จ้ะ หอมๆ หอมคือจั่งบักสีดา สมัยอันรุ่นเก่าๆอัน สมัยเฮาอยู่นาน่ะจ้ะ สีดาอันหน่วยสีอันแดงๆแหม หอมคล้ายๆกันเลย เอ้ย พุ่นน่ะ พี่น้อง เดี๋ยวก็สิปอกกล้วยนำนะจ๊ะ กล้วย สิใส่กล้วยจักสองหน่วยสองลูกให้เพิ่น โอ้ย กล้วยอันนี้มันคือเป็นทรงสีจั่งซี้ มันซ้ำหรือมันหยัง มันหยังเนาะนี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ปอกไว้ นี่ก็สิไปปั้นเอาน้ำ เอากากออก เอาแต่น้ำเนาะจ้ะ ส้มนี่ก็หวานดีดี เอาไปปั้น แยกกาก เสาวรส เป็นตาแซ่บพี่น้อง กินกับพริกน้ำปลาเนาะ เฮ็ดแจ่วพริกน้ำปลากินนี่ สุดยอดเลย เฮ้ยจ้ะ เดี๋ยวจุ๊บก็สิไปปั่นก่อนเนาะจ้ะเนาะ ใส่กล้วยจักสองหน่วยจ้า กล้วย ใส่ลงนี่เนาะ เฮ็ดเค้กจ้า เค้กหน้าแยมนะจ๊ะ หน้าแยม หน้าแยมรวมนะจ๊ะ มีอีหยังเนาะ ส้มจ้า แล้วก็จักอีหยังดอกนี่ จื่อบ่ได้ว่าแม่นลูกหยังแน่เนาะจ้ะ แอปริคอตเนาะ แอปริคอต แล้วก็พลัมนะจ๊ะ พลัมกระป๋องนะจ๊ะ จุ๊บก็เอามาเฮ็ดเป็นเค้กหน้าผลไม้นะจ๊ะ หน้าแยมเนาะจ๊ะ ก็สิกินกับกาแฟ แล้วก็กินกับสมูทตี้เนาะ สายเป็นยังไง อ้าว ได้ไม่เต็มแก้วนะจ๊ะนี่ บ่ได้เต็มแก้ว ได้ส่ำนี้ละจ้ะ จ้า หน้าตาเป็นไงจ้า นี่ก็ตัดเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเขาสิมา มีหน้าตักเค้ก ตักให้พี่น้องเบิ่งเนาะ โอ้ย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  นี่จ้ะ เค้กเฮา เค้กเนื้อนิ่มมาก ขออนุญาตใส่มือแล้วกัน นี่นะพี่น้อง หน้าตา อย่าไปสนใจกระดาษร่องนะจ๊ะ กระดาษร่องมันกินบ่ได้ สนใจเค้กดีกว่า แซ่บ เสร็จแล้วค่ะ เสิร์ฟเลยเลยนะจ๊ะเนาะ โอเคจ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้นะจ้า ก็จังไดก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะจ้า สวัสดีจ้า